สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะพามาเจอกับรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะคะ ก็คือคันนี้เลยเป็น Toyota Fortuner นะคะ 2.8 4 Wheel มาในปี 2017 นั่นเอง ซึ่งคันนี้นะคะเป็นรถที่ใช้น้อยมาก เดี๋ยวหญิงขอฟังเสียงแป๊บหนึ่งว่าเสียงเข้าไหม โอเค ตอนนี้นะคะก็เป็นไลฟ์สดเนาะ ใครสนใจเจ้าคันนี้นะคะ ก็ทักมาสอบถามกันเพิ่มเติมได้เลย ซึ่งคันนี้เดี๋ยวหญิงพาดูกันก่อนเลยเนาะ คันนี้นะคะเป็นสียอดนิยม Toyota Fortuner เนี่ยใครๆก็หาสีขาวนะคุณลูกค้า และคันนี้ก็ได้เป็นสีขาว สีตัวรถเนี่ยก็คือติดสีเดิมนะคะ ติดสีเดิม ตัวถังเดิมๆหมดนะคะ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติการเข้าศูนย์ตลอด คิ้วกันศาสตร์มาหมดแล้วนะคะ กุญแจอยู่ในระยะเนี้ยสามารถกดเปิดประตูรถได้เลย คันนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ภายในห้องโดยสารของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นคนละสีนะคะ ก็คือถ้าเป็นตัว 2.4 เนี่ยเขาจะให้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ แต่ว่าพอมาเป็นคันนี้เนี่ยก็คือเขาให้มาเป็นเบาะหนังสีส้ม ซึ่งเบาะหนังสีส้มเนี่ยจะให้มาในเฉพาะของรุ่น 2.8 4 Wheel นะคะ ถึงจะให้ภายในห้องโดยสารเป็นสีนี้นะคุณลูกค้า ตัวรถเดิมๆหมดแล้วถ้าจากที่กล้องจับเนี่ยคุณลูกค้าจะเห็นเลยว่าเบาะอยู่ในสภาพดีมากๆ เบาะอยู่ในสภาพดีมากๆนะคะ ไม่มีริ้วรอย ซึ่งคันนี้อย่างที่หญิงแจ้งนะว่าตะเข็บเดิมทั้งคัน ตะเข็บเดิมทั้งคัน รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ ไม่มีตัดต่อ รับประกันเลขไมล์แท้ให้ด้วย ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ตอนนี้เป็นไลฟ์สดเนาะพาชมกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner 2.8 Sigma 4 ขับเคลื่อน 4 ล้อ คันนี้ตัวถังเดิมหมด ตะเข็บเดิมรถบ้านมือเดียว ก็คือสีเดิมเนี่ยถามว่าเรารู้ได้ยังไง คือเราใช้เครื่องมือในการวัดค่าสีด้วยนะคะ ส่วนตะเข็บเดิมหมดเนี่ยก็คือเฮียเช็คให้หมดแล้วนะคะ ด้วยประสบการณ์ของเฮียเกือบ 30 ปีแล้วก็ถัดมานะคะเมื่อสักครู่พาเลยเดินเลยมา ลืมพาดูนะคะล้ออัลลอยของเราเนี่ยเป็นสเปคเดิมจากศูนย์นะคุณลูกค้า แต่ว่าคันนี้ที่พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานะคันนี้ได้เป็นยางใหม่แกะกล่องเลยยางใหม่แกะกล่องปี 2023 นะคะ ใช้ไปอีก 3 ปีสบายเลยนั่นเองเนาะเนี่ยหนวดกุ้งดอกยางอะไรคือยังเต็มๆหมดเลยนะคะ ตัวปียางก็คือเป็นปี 2023 นะคะ สเปคยางก็คือ 265/60R18 นะคะ ก็ใช้ไปอีก 3 ปีสบายเลย ออปชั่นมาให้ครบคันหมดแล้วนะคะ กับ Toyota Fortuner คันนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูตอนหลังกันต่อ ใครที่อยากได้เป็น 4 Wheel นะ หญิงบอกเลยว่าคันนี้จับต้องได้นะคะ ราคานอกจากจับต้องได้ยังได้ออปชั่น 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อ Sigma 4 ตัวแพงสุดในรุ่นนะคะ ตัวแพงสุดในรุ่นเลย มาพร้อมทะเบียนสวยด้วยเมื่อสักครู่นี้เนาะ 7848 นะคะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยไม่มีริ้วรอยนะ ก็คืออย่างเมื่อกี้ที่กล้องจับให้ดูนะคะ คือเบาะหนังอยู่ในสภาพดีมากๆ แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยก็ไม่เคยมีรอยโดนเปลี่ยนเลยนะคะ จริงๆหญิงชอบนะ สีเบาะเป็นโทนสีนี้นะคะ มันทำให้ห้องโดยสารนะดูหรูดูพรีเมียมนะคะ จริงๆมันสไตล์เหมือนรถยุโรปอยู่รุ่นหนึ่งนะคะ ที่เขาจะชอบแบบแต่งเบาะหนังเป็นโทนสีนี้นะคะ อ่ะแล้วเราพามาดูในส่วนของตัวฝาท้ายบ้างนะคะ หัวน็อตไม่เคยมีรอยขยับนะคะสองฝั่งเลย หัวน็อตไม่เคยมีรอยขยับ ตะเข็บเดิมทั้งหมดนะคะ ประตู4บานไม่เคยมีรอยโดนเปลี่ยนนะคะ เบาะอยู่ในสภาพดีเดี๋ยวพาดูเบาะทุกส่วนเลย แล้วก็Fortuner ให้เป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาแล้ว จะกดที่รีโมทก็ได้ หรือกดที่ตัวฝาท้ายก็ได้นะคะ รีโมทเนี่ยก็จะมีสวิตช์ให้กดฝาท้ายไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนั่นเอง 2.4 2.8 Sigma 4 นะคะ เดี๋ยวพามาดูสภาพเบาะของภายในห้องโดยสารฝั่งนี้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวหาว่าไม่เชื่อ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ ตอนที่เราเปลี่ยนยางมาเนี่ยก็ ยังมีร่องรอยของสติกเกอร์ยังหลุดออกไม่หมดนะคะ นี่เลยนะคะ ก็คือได้ยางใหม่แกะกล่องจริงๆ เพราะว่าเฮียสั่งยางใหม่มาให้เลยนะคะ ถามว่าจะใส่เป็นยางเปอร์เซ็นต์ได้ไหมก็ได้นะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าไหนๆเราขายรถหนึ่งคันก็อยากให้ลูกค้าได้ในสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่ทางร้านจะดูแลได้นะคะ เราก็เลยสั่งเปลี่ยนยางใหม่แกะกล่องให้เลย แล้วคันนี้เองนะคุณลูกค้า ก็ได้แถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์โตโยต้าให้ด้วยอีก 10,000 กิโลเมตรนะคะ กับรุ่น โอ้ยเสียงเพลงดัง <laughs> กับรุ่นท็อปสุดเลยนะ รุ่นท็อปสุดออปชั่นมาให้ครบคันหมดแล้วนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 แรงม้าแรงบิดนี่หายห่วงนะคะ ขับสนุก แล้วก็มีเกียร์ 4 ให้ใช้งานด้วย พวงมาลัย multifunction นี่คือแบบสวิตช์เยอะแยะมากมาย Engine Start อยู่มุมนี้นะคะ พวงมาลัย multifunction มีตัว Paddle Shift ที่พวงมาลัย 2 ฝั่งเลยนะคะ คันนี้เฉลี่ยใช้อยู่แค่ปีละประมาณหมื่นกว่าโลเท่านั้น ถือว่าใช้น้อยมากๆนะคะสำหรับ Toyota Fortuner เพราะว่า Toyota Fortuner เนี่ยหญิงบอกเลยว่าปกติเนี่ยเป็นรถหนึ่งรุ่นที่หาไมล์น้อยยากมากนะคะ ปกติจะใช้กันแบบ 200,000 300,000นะคะ ตัวนี้นะคะที่กล้องจับอยู่ก็คือเป็นตัวเกียร์ 4 นั่นเองเนาะ ก็คือเราปรับใช้งานได้เลยจะเป็น 4 High หรือ 4 Low แต่สถานะปกติถ้าถนนปกติก็ใช้เป็นขับ 2 ก็เป็นขับ 2 ปกตินะคะ ไม่ได้กินน้ำมันกว่ารถขับ 2 แต่อย่างใดนะคะ ภายในห้องโดยสารไม่มีริ้วรอยนะ วันนี้กล้องจับให้ดูนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเลขไมล์ของเราอยู่ที่ 118154 นะคะ ก็คือใช้เฉลี่ยอยู่แค่ปีละประมาณหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์เป็นรถบ้านมือเดียวแบบนี้เลยนะคะ หล่อๆแบบนี้เลย ได้ยางใหม่แกะกล่องด้วย แล้วก็ได้แถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ให้ด้วยนะคะ อีก 10,000 กิโล ตัวรถเนี่ยคือติดเดิมๆเลยนะคะ รับประกันว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนั่นเองคุณลูกค้า คราวนี้นะคะก็มาถึงในส่วนของราคากันบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 959,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าที่เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลย หลังจากฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ 16,000 กับหลัก 10 เท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นเรทผ่อนคร่าวๆนั่นเอง ส่วนถ้าท่านไหนสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็ อยู่จังหวัดไหนก็ซื้อรถกับร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราได้ง่ายๆเหมือนเดิมเลย สนใจทักรายละเอียดมาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรแล้วก็ไลน์แอดให้เรียบร้อยเลย เบอร์โทรหญิงย้ำอีกทีนะคะ โทรหาหญิงได้ที่เบอร์ 0888974888 นั่นเองเนาะ ยังไงแล้ววันนี้หญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย